สองข้อ ข้อแรกคือ ชวนคนไม่เก่งหรือชวนแล้วไม่ทำ เป็นปัญหาเกี่ยวกับการ ติดต่อกับผู้คน ข้อหนึ่งนะข้อสองก็ ไม่อยากโดนบังคับให้ซื้อสินค้าที่ ไม่อยากใช้ สองข้อนี้ เราพบวิธี แก้ไขโจทย์สองข้อนี้ใช้ ข้อความโฆษณา ว่า แนะนำใครไม่ได้เลยก็สามารถมี รายได้ นะ ก็ไปรับโบนัสช่องหนึ่ง เราเรียกว่าโบนัส Active Mega Bonus นะ ก็สูงขึ้น สูงสุด1 ล้านบาท มันจะไต่ จากน้อยไปมากนะ จะสะสม ขึ้นไปเรื่อยจนสูงถึง1 ล้านบาท ในรายละเอียดผมจะทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะ ก็ แล้วข้อโจทย์ข้อที่สอง ไม่อยากถูกให้บังคับให้ซื้อสินค้า ที่ ไม่อยากใช้ มันก็ไม่อยากล้างหน้าไม่อยากแปรงฟันด้วยสินค้าของเซอร์คอร์ปนะ ก็ไม่ซื้อ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าไม่รักษายอดเนี่ยก็ไม่มีรายได้เลยนะมันเป็น กฎเป็นเงื่อนไขที่เครือข่าย เกือบทั้งหมดเลยใช้ ต้องมียอดส่วนตัวหรือยอดกลุ่ม จึงจะรับโบนัสได้ ทีนี้ เรามามองดูนะคนส่วนใหญ่เลยไม่อยากรักษายอด ไม่อยากรักษายอด ก็ยินดีจะไม่รับโบนัสนะ ขอเพียงไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟัน ขอเพียงไม่ต้องซื้อสินค้าเซอร์คอร์ปยินดีซื้อเซเว่นซื้อที่ไหน ขออยากให้เป็นเซอร์คอร์ปเท่านั้นแหละ <laughs> ก็ ต่อไปนี้ นับแต่ เดือนหน้าเป็นต้นไป ก็ได้ตังค์ด้วย นะมันเราจะแปลง Family Bonus เป็นลึก ยังคำนวณอยู่ฮะว่า10หรือ12ชั้น ยัง อ่านเหรียญหลวนลึกๆลงไปนะอาจจะ12หรือ16ก็ได้นะขึ้นอยู่กับฝ่ายพัฒนาโปรแกรม ยังไม่ได้ให้คำตอบมา แต่คร่าวๆก็คือไม่ต้องใช้สินค้าแล้ว ไม่ต้องใช้สินค้าก็ รับโบนัสด้วยตกลงปัญหาใหญ่2ข้อ ไม่เก่งชวนคนไม่เก่งก็รับ Mega Active Mega Bonus ไม่อยากใช้ของก็รับ Passive Family Bonus สองตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ในแผนของเรา เดือนหน้าอาจจะได้ใช้ ผมจะทำรายละเอียด ร่างแผน ร่าง concept แผนให้พวกเราได้ไปคุยเผยแพร่กับเพื่อนๆก่อน แผนเราแก้ปัญหาสองข้อนี้ได้ ตัวเลข โบนัสตัวแรกเราใช้ชื่อว่า Active Mega Bonus Mega เป็นแปลว่าล้านนะ โบนัสตัวนี้ มี มูลค่าสูงสุดที่ล้านบาทแล้วก็ใช้ Mega Bonus แต่มันไม่สะท้อนการทำงาน มันเป็น เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับ ดวงด้วย แต่มันก็ทำให้คนที่แนะนำไม่ได้ สามารถมีรายได้ครับ ส่วน Family Bonus เราปรับเงื่อนไขเป็นไม่ต้องรักษายอดก็ คำนวณให้ เราใช้ชื่อเติมว่า Passive Family Bonus ระบุมันเลยเป็น Passive เพราะว่าขึ้นกับองค์กรชั้นลูกหลานเหลนโหลน ถามว่า เรา ถ้าเราองค์กรใหญ่มีลูกหลานเหลนหลวนเยอะเลย แต่ ทั้งองค์กรเลย ไม่ซื้อสินค้าสักบาทนะสมมติมี1,000 คนเนี่ย ทั้ง1,000 คนไม่ซื้อสินค้าใช้เลยสักบาทหนึ่ง ถามว่าได้ไหม สอดคล้องกัน มันเป็น กุศโลบาย ทั้งสองภาคนะ ถ้า เรามี ทีมงานที่ ไม่แนะนำคนเขาก็ต้องใช้สินค้าเขาถึง มีสิทธิ์เข้าไป ชิงรางวัลใน Active Mega Bonus ได้ แต่ พอเขารักษายอดพอเขา ซื้อสินค้า100 PV เพื่อเป้าหมายเพื่อไป ที่จะไป ลง ต้องการโบนัส Mega Bonus มันก็ทำให้ลูกหลานเหลนหลวนเรา มี100คะแนนไปโดยอัตโนมัติสองข้อเล่น ผมลองจำลอง โมเดล เล่นเล่นแล้วสนุกทีเดียวฮะสนุกทีเดียว แผนเนี้ย work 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 มากๆโบนัส Passive Family Bonus มันสะท้อนการทำงานการ ทำมากได้มากทำได้ ทำน้อยได้น้อยแต่ Active Mega Bonus จะสะท้อนดวง นะก็คร่าวๆก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดในรายละเอียด กำลัง ทำภาพกราฟิกกับคลิปการ์ตูนอธิบายให้ง่าย พอคลิปเสร็จนะเราไม่ได้ พวกเราก็ไม่ต้องอธิบายด้วยปากเปล่าแล้ว ก็ เป็น ส่งคลิปให้ผู้ที่สนใจ ดู ผู้ที่สนใจนะไม่ใช่ การแชร์สเปะสปะ โปรยแบบโปรยของฟรีเนี่ยไม่ได้ เราต้องมีขั้นตอนทำให้เขาอยากฟังก่อน แล้วถึงส่งข้อมูล ในโลกของการแชร์เนี่ย รับ material รับบทความอะไรมา อ่านบรรทัดแรกรู้สึกว่าดีก็เหวี่ยงเลย บางทีเหลือๆไม่ได้อ่านด้วยซ้ำไปเขา โทรติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ไม่ใช่เราก็เหวี่ยงไปแล้วนะฮะ ในสังคมของเซอร์คอร์ปเราจะมาปรับ นิสัยชอบเหวี่ยง เห็นข้อมูลไม่ได้เห็นคลิปเหวี่ยงเลยแชร์เลย เห็นบทความแชร์เลย ผู้ที่รับก็ทำแบบเรา ไม่อ่านหรอกเห็นโอ้บทความใหม่มาแชร์เลยทั้งองค์กร ทำกันแบบนี้ มันก็เกิดวัฒนธรรมที่ ว่างเปล่า เรากำลังแก้ไขโดยเริ่มต้น มี material ที่ดี ก่อน แล้ว ก็มาปรับให้ทีมงานเรา อ่านทำความเข้าใจ หลาย ไม่ต้องอ่านไม่ต้องทำความเข้าใจ มีข้อความโพสต์ไปเลยโพสต์เฟซโพสต์ไลน์พอคนติดต่อเข้ามา โยนมาทางบริษัทเลยทางบริษัท ทางทีมงาน upline จะจัดการให้ มันเป็นการปิดกั้นความรู้ ซึ่ง องค์กรจะแข็งแกร่งได้ก็ด้วยความรู้ของแกนหลักๆในองค์กรนะฮะ บางทีทำอะไรง่ายไป ก็ เกิดความอ่อนแอขึ้นนะ สำหรับตรงนี้โบนัสตัวใหม่รอดูว่า 2-3 วันคลิปจะออก 2-3 วันจะ ภาพนิ่งออกก่อนคลิปผมไม่แน่ใจ แต่จะทำออกไปให้เร็วที่สุดแล้ว ทำให้ทันเดือนหน้าจะได้ใช้เดือนหน้ากันครับ เอาสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเครื่องเสียกินเวลามาเก็บครึ่งชั่วโมง ผมก็ ไม่ขอรบกวนเวลามาก ข้อมูลจะ ทยอยให้ทางห้องไลน์ SC1 นะฮะ ตอนนี้ทุกท่านทราบแล้วครับ ไหมฮะว่า ห้องไลน์มันจุได้500คนแล้วเราเข้าห้อง SC1 ได้เลย แล้วก็เร็วๆนี้เราจะ ประชุมกันทาง Facebook Live นะ ซึ่ง จุได้ไม่อั้น เร็วๆนี้เรา จะมีคนเข้าประชุมเป็นหลักร้อยหรือหลักพันนะเร็วๆนี้ ครับในวันนี้ก็ ขอ อนุญาตจบ แต่เพียงเท่านี้ฮะในรายละเอียดผมจะใส่ ในไลน์ห้อง SC1 ทยอยใส่ ให้แผนแต่ละขั้นแต่ละขั้นจำนวนยังไง เวลาโฆษณา เวลาประชาสัมพันธ์ จะใช้คลิปจะพูดยังไงนะครับ โอเคครับในวันนี้ขอเท่านี้แล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ